นี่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  อันนี้ก็ก็ซ้ำกันเลยพี่น้องขีดนี่ ขีดนี่ซ้ำกัน แต่ว่านี่ ได้สามกระโปแล้วนี่สองโปเต็มอยู่ว่างอยู่ทางล่างอันนี้นี่บ่ทันเต็มปานใด ก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันได้ขีดแล้วก็เลยขี้คร้านเปลี่ยนก็เลย เนาะ บ่ออกก็บ่ออกตัวเฮ็ดจังได สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มาพอกันอีกแล้วครับผมกับนายน้อยchannel ครับครับผมมื้อนี้ก็ได้บักหอยพี่น้องครับบักหอยได้บักหอยมาสู่กินหอยนางรมพี่น้องเมื่อวานไปตลาดมา จัดมาเลยครับนี่ สดๆหอยสดๆพี่น้อง หอยนางรมสดๆนี่ตัวใหญ่ๆแม่ใหญ่ๆครับ กับน้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็หอมเจียว มีหอมเจียวแล้วก็พริกเผาครับผม มาพี่น้องมามา กินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันครับไม่ได้พอกันโดน กินโลดครับกินโลด หวานดีพี่น้องหวานดี ผักเกษตรน้ำ เต็มปากเต็มคำพี่น้อง มื้อนี้นายน้อยพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศครับ ด้านหลังเฮา ป่ายาง สวนยาง สวนยางพ่อเฒ่าแม่เฒ่า เพิ่นให้เฮ็ดพี่น้อง เพิ่นให้เฮ็ดเอานั่นล่ะ พามาเบิ่งมาเปลี่ยนบรรยากาศบ่ได้พามาจักเที่ย นายน้อยก็เฮ็ดหลายแนวเด้พี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ ก็ยากจักหน่อยอยู่บ่ค่อยได้มีเวลานอนเว็นปานใด ก็เทิงขายของเทิง กรีดยางนั่นล่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดครับ ยากอยู่ยากอยู่ ถามว่าสิเซาเฮ็ดบ่โดนโดนเฮ็ดเที่ยพี่น้องบ่บ่ได้เซาเฮ็ดครับ บ่บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ด แต่ก็เฮ็ดไปตลอดล่ะพี่น้องบ่ถิ้มบ่ปาดอก ย้านแต่พี่น้องล่ะถิ้มปาอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ฝากแหน่เด้อครับผมฝากกดเบิ่งกดติดตามนะครับ คือนมไหม คือนมแลคตาซอยนะพี่น้อง <laughs> หอมหวาน แม่ใหญ่อยู่เด้อ เนื้อทางในคือนมเลยพี่น้อง สด เดี๋ยวกินแล้วสิพาพี่น้องย่างเบิ่งป่ายางข้างหลัง สิพาไปย่างเบิ่ง สำหรับคนบ่เคยเห็นเนาะ ก็อยากเบิ่งอยู่เด้ คิดว่าดอกว่า <coughs> สำหรับคนบ่เคยเห็น เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง เสียงค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ เบิดเหรอ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พาพี่น้องไปย่างเบิ่งสวนยางจะเข้าครับ ไป นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือ คือยางกันนะพี่น้องต้นยางพารา นี่ครับเบิ่งภาพโดยรวมครับ อันนี้ก็ขายไปเทียนึงแล้ว เทียนึงก็สิว่างนี่ เอ้ยเออแม่นขายไปสองเทียแล้ว นี่ปีนี้เกียดซ้ำนี่แหละขายไปสองเทียแล้ว นี่เทียสามกำลังสิขายอีกสามมือก็สิขายแล้วพี่น้อง สามกีดอีกสามเทียก็สิขาย ปีนี้ก็สิเป็นเทียที่สาม พามาเบิ่งซื้อดอกพี่น้อง อ่าคนอยากเบิ่งนี่เรื่องเรื่องอันมันก็มันก็บ่ค่อยออกเด้ ต้นก็บ่ค่อยออก ต้นออกก็ออกหลายต้นบ่ออกก็บ่ออก เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นมันออกหลาย นี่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  อันนี้ก็ก็ซ้ำกันเลยพี่น้องขีดนี่ ขีดนี่ซ้ำกัน แต่ว่านี่ ได้สามกระโปแล้วนี่สองโปเต็มอยู่ว่างอยู่ทางล่างอันนี้นี่บ่ทันเต็มปานใด ต้นก็บ่ใหญ่เด้ ต้นก็บ่ใหญ่น้อยกว่าเมื่อกี้อีกแต่หั้งออกดีออกหลายกว่า นี่ครับ นี่ใครเนี่ย นี่บ่ออกเลยนี่ สมจีไก่โป้นี่นะพี่น้อง ต้นบ่ออก อันนี้ก็ต้นใหญ่ ใหญ่บ่ถึกทหาร เบิ่งติล่ะ เปลี่ยนหม้องกรีดก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันได้กรีดแล้วก็เลยขี้คร้านเปลี่ยนก็เลย เอ้า บ่ออกก็บ่ออกตัวเฮ็ดจั่งใด อ่ะนี่แหละพี่น้องภาพโดยรวม ภาพโดยรวม เอาเนาะพี่น้องเนาะครับผม นี่ก็พามากินหอยนางรมครับนายน้อยพามากินหอยนางรมแล้วก็พามาเลาะเบิ่งสวนยาง ครับผมก็ฝาก ฝากพี่น้องนะครับผมฝากพี่น้องฝาก กดไลค์ กดถูกใจกดติดตามให้นะครับผมฝากให้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ก็สิพยายามลงคลิปให้สม่ำเสมอกว่านี้พี่น้อง ช่วงนึงมันยากยากหลายแนว มาบัดนี้ก็สิเริ่มสิเฮ็ด จริงจังอีหลีจริงจังรอบสองแล้วพี่น้อง <laughs> ครับผมฝากด้วยครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ